สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ CHOKUN Channel นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็มีแอปหาเงินเข้าบัญชี True Money Wallet นะครับ จะเอามาแนะนำเพื่อนๆกันนะครับ โดยในส่วนของแอปที่จะเอามารีวิวเพื่อนๆในวันนี้ก็จะเป็นแอปแนวดูวิดีโอ YouTube ได้เงินนะครับ ซึ่งแอปนี้เนี่ยทำฟรีไม่ต้องลงทุนนะครับ แล้วก็ผมได้ลองถอนเงินมาหลายรอบมากๆแล้วนะครับ ประมาณ 2-3 พันบาทแล้วนะ จากแอปนี้นะครับ ก็ถ้าใครที่สนใจนะครับ สามารถรับชมรายละเอียดต่างๆ ได้จากคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยมีอั่งเปา True Money Wallet จะเอามาแจกให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ ถ้าใครนะครับที่ไม่อยากพลาดลิงก์ซองอั่งเปาก็ช่วยกันกดไลค์คลิปวิดีโอนี้นะครับ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยให้รับชมคลิปนี้ให้จบนะครับ สำหรับแอปที่ผมเอามาฝากเพื่อนๆวันนี้ก็จะเป็นแอปที่มีชื่อว่า Go Novel นะครับ เป็นแอปที่มีมาสักพักแล้วแหละ ประมาณเดือน 2 เดือนละนะครับ แต่ก็เอามาแนะนำนะ เผื่อเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่รู้จักก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นตามกันดูได้นะครับสำหรับแอปนี้เนี่ยมันจะมีข้อดีอย่างตรงที่ว่าเราสามารถที่จะดู YouTube เพื่อหาเงินได้นะครับ แล้วก็ YouTube นะครับก็จะไม่ค่อยมีโฆษณาด้วยนะ ถ้าอยู่ในแอปนี้นะครับ ผมก็จะเปิดให้ดูนะ อันนี้จะเป็น วิดีโอ YouTube นะครับ ที่ในตัวแอปเขามีให้นะ ก็จะมีหมวดหมู่พวก หนังนะครับ เกม เพลงต่างๆ เยอะแยะมากมายนะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะลองกดเข้ามาดูได้นะครับ นี่เห็นปะ ก็เวลาเราดูวิดีโอเนี่ย มันจะได้รับกล่องหีบนะครับ เวลาที่วิดีโอเล่นเนี่ย กล่องหีบตรงเนี้ยนะครับ มันก็จะโหลดไปเรื่อยๆเนาะ พอเราดูวิดีโอจบเนี่ย เราก็ค่อยมาเปิดกล่องหีบทีเดียวนะครับ ซึ่งกล่องหีบมันก็จะอยู่ในหน้านี้เลยนะครับ หน้ารางวัลตรงนี้นะ ตอนนี้ผมก็มีอยู่ 3 กล่องนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู การเปิดกล่องหีบนะครับ เราก็จะได้รับเหรียญนะครับ ซึ่งเหรียญตรงนี้แหละที่เราจะเอาไปใช้เป็นการแลกเงินเข้าบัญชี True Money Wallet นะครับ โดยตอนนี้ผมก็มีเหรียญอยู่ประมาณเท่านี้เลยนะครับ ตีเป็นเงินก็ประมาณ 1,500 บาทเลยนะครับ ก็เดี๋ยวลองถอนเงินให้เพื่อนๆดูแล้วกันเนาะ ในส่วนของการถอนเงินเนี่ย มันก็จะมีอยู่ 3 ช่องทางนะครับ จะเป็น True Money Wallet นะครับ PayPal แล้วก็เงินเติมมือถือนะครับ ซึ่งการถอนเงินเข้าบัญชี True Money Wallet เนี่ย ขั้นต่ำเพียงแค่ 10 บาทเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวผมลองถอน 10 บาทให้เพื่อนๆดูนะ ก็กดถอนเงินได้เลยนะครับ โอเค หลังจากถอนเสร็จมันก็จะขึ้นประมาณนี้เลยนะครับ โดยการที่จะได้รับเงินเนี่ย มันไม่ถึง 7 วันนะครับ บางทีเนี่ย ชั่วโมง 2 ชั่วโมงเงินก็เข้าแล้ว ซึ่งของเพื่อนๆเนี่ยก็คิดว่าน่าจะเข้าเร็วเหมือนของผมนะครับ ไม่น่าจะเกิน 1 วัน 2 วันประมาณนี้นะครับ ซึ่งจ่ายจริงแน่นอนโดยที่เราไม่จำเป็นต้องลงทุนเลยนะครับสำหรับแอปนี้เนี่ยการหาเงินนะครับ หาได้หลากหลายช่องทางมาก แต่ช่องทางที่ผมจะแนะนำเพื่อนๆเนี่ยก็จะเป็นหมวดวิดีโอตรงนี้แหละนะครับ มันจะเป็นวิดีโอ YouTube นะครับ สามารถที่จะหา YouTube ที่เราอยากดูแล้วก็กดดูได้นะครับ เวลาเราดู YouTube เนี่ยเราก็จะได้รับทั้งเงินนะครับ แล้วก็สามารถที่จะดูได้อย่างลื่นไหลเลย เพราะว่าโฆษณามันน้อยนะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับ สามารถหาเงินจากช่องทางอื่นได้เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ภายในแอปนี้เนี่ยเขามีช่องทางการหาเงินให้เราค่อนข้างที่จะหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเช็คอินนะครับนี่การเช็คอินตรงนี้ก็ได้รับเหรียญนะครับ หรือว่าจะเป็นการทำภารกิจนะครับ ภารกิจเนี่ยก็จะมีตั้งแต่การดาวน์โหลดแอปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ การทำภารกิจก็จะมีพวกการดาวน์โหลดแอปอะไรพวกนี้นะ แล้วก็จะมี รางวัลรหัสเชิญตรงนี้ด้วยนะ เผื่อใครที่ยังไม่ได้กรอกรหัสเชิญเนาะ แล้วอยากจะได้ 3,000 เหรียญไปฟรีๆนะครับ ก็เข้าไปกรอกกัน รหัสเชิญผมก็ทิ้งไว้ให้ใต้ล่างคลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่จะมีเป็นบัตรขูดรับเงินตรงนี้ด้วยนะครับ เป็นเหมือนการเสี่ยงดวงนะครับ สามารถกดได้ฟรีนะ เนี่ยสามารถเข้ามาแล้วก็รูดรูดรูดแบบนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็ได้เป็นรางวัลปลอบใจไปได้ 20 เหรียญประมาณนี้ ถ้าใครโชคดีก็จะได้เงินเยอะกว่านี้นะครับ แล้วก็นอกจากนี้ก็จะมีพวกการดูโฆษณาด้วยนะครับ หรือว่าจะเป็นการเล่นเกมทอยลูกเต๋านะ นี่มีเป็นเกมทอยลูกเต๋าด้วยนะครับ แล้วก็จะมีหมุนวงล้อด้วยนะครับ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ในส่วนของการหาเงินจากแอปนี้เนี่ย ก็ลองไปทำกันดูแล้วกันนะครับสำหรับแอป Go Novel เผื่อเพื่อนคนไหนยังไม่รู้จักนะครับ แล้วก็จะมีการเชิญเพื่อนด้วยนะครับ เดี๋ยวผมเปิดการเชิญเพื่อนให้ดูนะ ในส่วนของการเชิญเพื่อนนะครับ ก็จะได้รับเงินประมาณ 5 บาทเนาะต่อการเชิญเพื่อน 1 คนนะครับ นอกจากนี้เนี่ยการเชิญเพื่อนเราก็จะมีโอกาสติดอันดับตรงนี้ด้วยนะครับ เขาจะจัดอันดับทุกวันนะครับ ถ้าใครที่เชิญเพื่อนได้เยอะๆเนี่ย ก็มีโอกาสได้รับเงินสูงถึงวันละ 600 เลยนะ ค่อนข้างที่จะ เยอะนะครับ นี่ประมาณนี้เลย ถ้าใครที่เป็นสายเชิญเพื่อนก็สามารถที่จะคัดลอกรหัสเชิญไปแนะนำต่อได้ นะครับเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับแอปพลิเคชัน Go Novel นะครับ เอาฝากไว้ด้วยนะเผื่อเพื่อนคนไหนที่ไม่รู้จักนะครับเพิ่งผ่านมาเจอคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ แล้วยังไม่เคยเล่นก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้นะครับ ไม่เสียหายอะไรเนาะสำหรับแอป Go Novel แอปนี้นะครับ โอเคครับ แล้วก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ผมมีซองอั่งเปา True Money Wallet เล็กๆน้อยๆนะครับ จะเอามาแจกให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ ซึ่งคลิปนี้ผมก็จะแจกซองอั่งเปามูลค่า 100 บาทนะครับ ให้กับเพื่อนๆ 80 คนนะครับ กติกาในการรับซองอั่งเปาเนี่ยก็ง่ายๆเลยนะครับ เพียงแค่เพื่อนๆนะครับ ช่วยกันกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยผมขอประมาณ 60 ไลค์แล้วกันนะครับ ก็ถ้าครบ 60 ไลค์เมื่อไหร่นะครับ มาแจ้งผมที่ใต้คลิปด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะเอาลิงก์ซองอั่งเปาเนี่ยไปแปะไว้ให้นะครับ แล้วก็ถ้าใครที่พลาดลิงก์ซองตรงนี้ไปเนาะก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับ เพียงแค่เพื่อนกดติดตามช่องของผมไปนะ เพราะว่าผมทำคลิปแจกซองอั่งเปาเนี่ยค่อนข้างที่จะบ่อยเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่องของ CHOKUN Channel ด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ